โอ้ย หาตั้งนานนี่เข้าสู่ช่องแดงชาแนลครับนี่ หายไปไหนมาเมื่อเช้านี้เออ ไปไหนมาเนี่ยฮะ โอ้ย หายไปไหนมา เอ๊ะ โอ้ย ไปไหนมาเนี่ยฮะ ฮะ เนี่ยไปไหนมาน้องเตี้ยโอ้โห หาไม่เจอเลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ ไปไหนมาฮะ ไอ้ ไปไหนมาเนี่ยโอ้โห ไปไหนมา หาอยู่นึกว่าไปเล่นน้ำเนี่ยโอ้โห เตี้ยเอ้ย หายไปไหนมา นี่เลยนี่เลยไปไหนมาไปไม่บอกเลยนะ ฮะ ไปไม่บอกเลยนะขาหน้ายกขึ้นนะนี่อันนี้ยกขึ้นมาข้างนี้เอ้ย ข้างนี้มั่งข้างนี้มั่ง ฮะ ไปไหนมาเนี่ยฮะ ตามหาอยู่เนี่ยไม่รู้หายไปไหนไปก็ไม่บอกเลยนี่ฮะ ไปก็ไม่บอกนะ น้องเตี้ยเนี่ย ลมแรงนะครับตอนนี้ลมแรงแล้วก็บรรยากาศเย็นนะ อ๋อ นี่ฮะ ลมนะครับเนี่ย โอ้โหเป็นไง ใช่ไหมเตี้ย ลมแรงทีเดียว นี่นะครับบรรยากาศทั่วไป ในสวนยางนะครับเนาะ นี่น้องเตี้ยหายไปตั้งแต่ตอนเช้าไม่รู้ไปไหนมาเพิ่งมาเพิ่งเห็นนะ เพิ่งเห็นเลยเตี้ยเอ้ย ดูในเล็บยาวจังเลยนะเตี้ยนะ ทาเล็บซะมั่งเนี่ยฮะ นี่ นี่ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ช่วงสายๆดีกว่า ไม่ใช่ช่วงเช้าเนาะ ช่วงสายๆ นี่นะ คิดจะไปก็ไปนะ น้องเตี้ยเนี่ย มาก็มานะ ให้ดูไปไหนเขา อยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไป นะฮะ นี่ โอ้ย นอน นอน เหนื่อย เหนื่อย นอนเหยียดเลยนะ นี่มันอะไรกันนะฮะ เป็นไงนะ โอ้โห นอนดูนะ หางดิ๊ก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 เลยฮะ โอ้ย โอ้ยนะ นอนเต็มที่ไปเลยเตี้ย นอน นี่นอนเต็มที่ไปเลยนะ นอนเหยียดยาวไปสิ โอ้ นั่นแหละ นอนเหยียดยาวไปเลยนะ นี่ นอนแบบหมดสภาพเขาละ เหนื่อย แหม ทำอย่างกับไปฉีดวัคซีนมาเลยนะ หมดสภาพเลยเนาะ เหนื่อยนะ นอนตรงไหนตรงนั้น เมื่อคืนนะติดเตาให้ก็ไม่ไปนอนข้างเตาเนาะ ซื้อเบาะมาให้ก็ไม่นอนนะ ไปหานอนที่อื่นนะ เอาใจยากเหมือนกันเนี่ย น้องเตี้ยเนี่ย นี่ฮะ หางยังดิ๊ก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 เลย ทำเป็นหลับนะ แอบหนีไปลุกตามเลยนะเนี่ย นี่ฮะ เฮ้ย มอง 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 แค่มองหา โอ้ นอนก่อน ไม่ได้นะ ตัวเตี้ยตามไม่ได้นะ ตัวเนี้ยแสบ ลองสิเดินหนีสิ เดี๋ยวเขาตามนะครับเนี่ย นี่น้ำ นี่เมื่อคืนติดเตาไว้ให้เนาะอย่างดีเลยนะ ที่ไหนได้ไม่นอน ไม่รู้ไปนอนไหน นี่ฮะบรรยากาศ ช่วงเย็นนะช่วง เช้าๆนะครับ ช่วงเย็นก็จะเป็นแบบนี้หนาวอย่างนี้เนาะช่วงเช้าก็จะหนาวกลางวันก็จะร้อนหน่อยนึง ถ้าออกไปข้างนอกก็จะร้อนนะแต่ว่าอยู่ข้างในไม่ร้อนเนาะ นี่ฮะ ครับตอนนี้เขาก็เร่งนะครับเร่งกรีดยางนะเพราะช่วงเป็นช่วง ฤดูหนาวเนาะ พอเท่าเดือนธันวาแล้วเขาต้องเลิกกรีดแล้วเนาะเพราะมันน้ำมันไม่มีเนาะยางเขาจะไม่ค่อยออกเขาก็เริ่มหยุดการกรีดนะ ก็จะพักนะครับ ธันวาไปแล้วเนาะ นี่ เดือนมกราโน่นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับจบไว้แค่นี้นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแดง Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับนะครับ